สวัสดีครับสารพันคลิป คลิปนี้มีโอยามาฮ่ามีโอนะครับ ปัญหาก็คือ สตาร์ทเท้าแล้วมัน คันสตาร์ทมันค้างนะครับก็ลักษณะนี้รถสายพานทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าค่ายไหนนะครับ เราต้องถอดมา ทำความสะอาด service สายพานนะครับ เมื่อใช้ไปนานๆการหล่อลื่นไม่ดีพอนะครับก็จะทำให้สตาร์ทเท้าไม่ได้นะครับ กรณียิ่งรถสตาร์ทติดยากนะครับสตาร์ทจนแบตเตอรี่หมดนะครับ ก็ต้องมีการ service มั่งนะครับ ก็คือการถอดมา เช็คสภาพหล่อลื่นนะครับ ตอนนี้ ถอดออกมาแล้วก็เจอความเสียหาย ของเม็ดคลัตช์นะครับ เม็ดคลัตช์แต่ละรุ่นแต่ละค่ายก็ออกแบบแตกต่างกันไปนะครับเม็ดแต่งก็จะเบา อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นค่าย Honda นะครับการสึกหรอ ขนาดนี้ยัง รถสายพานต้องการรอบเครื่องนะครับ การ ใช้เชื้อเพลิง มีผลกับ การเหวี่ยงตัวของ คลัตช์แรงเหวี่ยงนะครับเพื่อจะหนีบสายพานนะครับ ทำให้เปลืองน้ำมันรถวิ่งไม่ออกนะครับแบบนี้ บางที ซ่อมแบบบ้านๆนะครับก็ประหยัดไว้ก่อนนะครับ แต่อย่างนี้ ประหยัดไม่ไหวนะครับต้องเอาออกนะครับเดี๋ยวโลหะ ตุ้มเม็ดคลัตช์นี่ก็จะไปเสียดสีกับ ชิ้นส่วนที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ เกิดความเสียหายได้นะครับต้องเปลี่ยนออกนะครับ จำเป็นนะครับก็อธิบาย ตอนนี้ผมถอดออกมาของ Mio ก็จะออกแบบเป็น อันนี้เป็นชุดลูกปืนสตาร์ทนะครับ one way คลัตช์สตาร์ทนะครับ แต่ทีนี้ มันจะมี กลไกที่จะดันเม็ดลูกปืนนะครับเม็ดลูกปืนมี4เม็ดเม็ดคลัตช์นะครับเป็นคลัตช์เรียกเป็นคลัตช์ก็ได้นะครับ เม็ดอย่างนี้ เพื่อที่จะไปจับ นะครับ เวลาสตาร์ทนะครับจับส่งกำลัง ผ่านเฟืองนะครับ ไปหมุนข้อเหวี่ยงนะครับเฟืองตัวในตัวนี้นะครับหมุนข้อเหวี่ยงส่งกำลัง ให้เครื่องยนต์ สตาร์ทด้วยมือนะครับ ตัวนี้เป็น เฟืองสะพานตัวหนึ่งไม่ต้องถอดก็ได้นะครับ โซ่ล้อลิ้นจะเห็นว่า Mio นี่เอาไว้จำไว้เลยนะครับการที่จะเปลี่ยนโซ่ล้อลิ้นต้องผ่าเครื่องเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นคลิก เป็นค่าย Honda ไม่ต้องนะครับการออกแบบไม่เหมือนกันนะครับ เราก็ตรวจสอบเป่าทำความสะอาดตอนนี้ผมหล่อลื่นแล้วนะครับน้ำมันเครื่องอย่าเยอะเกินไปนะครับ ลูกปืนตัวนี้มีซีล หล่อลื่นไม่ได้ก็ต้องปล่อยนะครับหรือฉีดโซเนกหน่อยถ้ามันเผื่อมันเข้าไปได้นิดนั้นหน่อยๆนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องถอดก็ได้เอาประมาณนี้นะครับ เฟืองสะพานอีกตัวอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะคือตัวนี้ มีลูกปืนอยู่ข้างในด้วยนะครับก็ต้องถอดมาหยอดน้ำมันเครื่องนะครับ จะมีแหวนประกบสองด้านอย่างนี้นะครับ ลูกปืนใช้ไปนานๆมันแห้งก็จะแตกและลูกปืนนี้ มันน่าจะขายแบบ ถ้าหากซื้อมาเปลี่ยนก็มันลำบากแล้วครับต้องซื้อเป็นชุดแบบนี้ก็หลายตังค์นะครับ เพราะนั้นเมื่อสตาร์ทเท้าไม่ลงเราก็จะถอดมา service ตอนนี้ กลไก ชุดคลัตช์นี้ที่จะมาดันเม็ดลูกปืนที่อยู่ข้างในนะเห็นไหมครับ ไม่ยอมโผล่ออกมาล้างเบนซินแล้วก็แล้วฉีดน้ำมันครอบจักรวาลแล้วก็แล้วนะครับรอตอนนี้ยังรอให้มันเด้งออกมานะครับ เพื่อจะมาดันเม็ดคลัตช์นะครับ เม็ดคลัตช์ก็จะไปจับตัวนี้นะครับ กลไกตัวนี้4เม็ดนะครับ4มุม 1 2 3 4เวลาประกอบก็จะ แบบนี้นะครับ ส่งกำลังมาล่องสปายนี้นะครับ เนี่ย ตอนนี้ยังไม่ใส่ลูกปืนก็จะหมุนได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ สตาร์ทฟรีนะครับ ทีนี้รอเคาะพยายาม ไม่มีที่ถอดนะครับตัวนี้ก็ถ้าซื้อก็ซื้อ ไม่รู้จะเอาออกยังไงนะครับ ก็ได้แต่เดี๋ยวล้างเบนซินอีกรอบนะครับให้มันเด้งไม่เด้งไม่ออกมาก็จำเป็นประกอบ เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าจะเกิดค่าใช้จ่ายนะครับ บ้านเราก็ ประหยัดไว้ก่อนนะครับ เอาละครับมุมกล้องยากหน่อยนะครับเดี๋ยวผมประกอบเฟืองสะพานก่อนนะครับ ตัวนี้ นะครับ หล่อลื่นด้วยน้ำมันเครื่องนะครับ การก็ เฟือง ตัวเล็กนี้ก็จะไปขบกับ มอเตอร์สตาร์ทนะครับ มั่นใจแล้วอย่าลืมนะครับแหวนนะครับอันนี้เผื่อคนใหม่นะครับหรือ เจ้าของรถอยากจะทำเองนะครับ ค่าใช้จ่าย ราคานานมาแล้วนะครับเปิดฝา สายพานในคิดไป150 บาทนะครับอะไรต่างหากนะครับ ใส่แหวนเข้าไปตัวแรกนะครับ เฟืองสตาร์ทตามนะครับ ใส่แหวนตัวประกบนะครับ ฝาครอบนะครับตัวนี้ก็จะมีหน้าที่ดัน เฟืองใหญ่นะครับ หล่อลื่นด้วยน้ำมันเครื่องก็พอนะครับ จระบีไม่ต้องนะครับ มั่นใจว่าเข้าจนสุดนะครับ มีน็อตล็อก M6 นะครับ2ตัวสั้นๆนะครับ ใส่ย้อนตามถอดเลยนะครับแต่ว่าบางที คนไม่มีพื้นฐานนี่ก็จะลืมนะครับก็ดูคลิปนี้ประกอบก็แล้วกันสำหรับ Yamaha นะครับ Mio 1 รุ่นที่2 ฟิลาโนหรืออะไรก็คง ค่ายอื่นก็คงไม่แตกต่างกันแต่ว่าออกแบบ ต่างกันนิดหน่อยนะครับ หลักการเดียวกันนะครับ มั่นใจว่าล็อกแน่นนะครับล็อกแน่นนะครับ ตัวนี้ ตอนนี้หมุนไม่ได้เพราะว่ามอเตอร์สตาร์ทติดมอเตอร์สตาร์ทแล้วนะครับ ต่อไปใส่ชุดคลัตช์ นะครับรอมันไม่เด้งออกมาตัวดันสปริงดัน เม็ดคลัตช์ไม่ยอมเด้งออกมานะครับก็จำเป็น จะเปลี่ยนก็คงไม่ไหวนะครับราคานะครับ เห็นไหมครับมันผุบเข้าไปล่อยังไงก็ไม่ออกนะครับเกิดจากที่ สนิมนะครับ ปล่อยไว้เป็นเวลานานนะครับไม่ยอมออกเลยนะครับกดยังไงก็ไม่ออก นี่นะครับใส่เข้าไปแล้วก็ ยากแล้วครับทีนี้ไม่มีสปริงดันนะครับ ก็จะใช้เทคนิค นะครับ ใช้อะไรใช้จระบีนะครับจระบี ลูบพอให้มันเม็ดลูกปืนมันติดนะครับ นี่นะครับใส่จระบีก็ไม่หกนะครับ เวลาประกอบเข้าไปก็หมุนหาเพราะว่า องศาไม่เท่ากันนะครับองศา ก็ใช้หลักการเม็ดลูกปืนนี่ก็จะไปจับนะครับ ในทิศทางที่กำหนดนะครับไม่ใช่ อีกด้านหนึ่งก็จะวิ่งหลบอีกด้านหนึ่งก็จะกดนะครับ เห็นไหมครับก็ยังหลุดอยู่ถอดใหม่นะครับ ทาจระบีกลัวมันเยอะนะครับ กลัวมันเยอะเดี๋ยวมันจะลื่นนะครับ ยากหน่อยนะครับแต่เพื่อ ประหยัดนะครับประหยัดให้ ลูกค้านะครับ ตัวมันหลุดก็ไว้ข้างล่างซะ นี่นะครับใส่เข้าไปแล้วนะครับมั่นใจว่าชิดนะครับ ต่อไปก็ ประกอบ ชุดเม็ดคลัตช์นะครับ ตอนนี้เม็ดคลัตช์เสียก็จะมีเป็นแพ็ค ของใหม่นะครับเป็นอาจจะเป็นอีกเกรดหนึ่งอีกค่ายหนึ่งอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับที่ทำออกมา อันนี้มีโอนะครับเห็นไหมครับ มีทั้งหมด 6 เม็ดนะครับ ก็จะประกอบเข้าไป เม็ดคลัตช์ Mio ใส่ด้านไหนก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นค่าย Honda ซึ่งเคยลงคลิปไปนะครับ จะมีด้านหุ้มพลาสติกรับแรงนะครับไม่เหมือนกันนะครับ2ด้าน เห็นไหมครับอันนี้ของคลิกนะครับ เม็ดเก่าเอามาให้ดู เม็ดใหม่เขาก็จะ ผลิตออกมายี่ห้อนี้ก็หุ้มด้านหนึ่งแบบเมื่อกี้นะครับอีกด้านหนึ่งไม่หุ้มก็คือด้านที่หุ้ม ที่เป็น ไม่ใช่โลหะนี้ก็จะไว้รับแรงกระแทกนะครับ ใส่ถูกด้านนะครับแต่ Mio ใส่ด้านไหนก็ได้ กรณีที่อยากจะแต่งนะครับก็คือ แบ่งครึ่งนะครับใส่เม็ดเบาน้ำหนักมันไม่เท่ากันก็มีเม็ดแต่งขายนะครับ ด้วยความเชื่อนะครับแต่ผมไม่ค่อยชอบแต่งนะครับก็คือใส่เดิมๆนี่ก็ปวดหัวแล้วนะครับ เม็ดแต่งก็ว่ากันว่ารอบก็จะ จับเร็วขึ้นนะครับมันเบานะครับ มีเม็ดเบาบางคนไม่มีเม็ดก็เอาไปเจาะนะครับเจาะลดน้ำหนักก็คือเจาะตรงกลางนี้นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับใช้ปากกาหาผ้ารองหาไม้รองหน่อยนะครับเดี๋ยวพลาสติกนี้แตกนะครับแล้วก็เจาะออก3เม็ดนะครับ แต่งแล้วก็เหมือนกับคนป่วยนะครับเหมือนกับคนป่วย รถแต่งแล้วแรงขึ้นที่จริงก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวประกอบชุดนี้ตามเข้าไปนะครับ เมื่อกี้พูดผิดไปครับ6 เม็ดนะครับ6 เม็ดมิลแบบนี้นะครับใส่เข้าไปในร่องแบบนี้ ที่เห็น ขูดชามคัดก็คือขูดตรงนี้ออกหน่อยนะครับตรงให้เม็ดลูกปืนวิ่งขึ้นได้สูงสุดนะครับ ให้เม็ดคัดวิ่งขึ้นได้สูงสุดนะครับไม่ใช่ลูกปืนนะครับ ก็จะพากันขูดชามช่วงนี้นะครับแต่งนะครับแต่ผมว่าไม่แนะนำนะครับเดี๋ยวเสียหายนะครับ มันบางนะครับ ของแท้ติดรถ การหล่อลื่นจะต้อง หล่อลื่นจุดนี้ด้วยนะครับเนี่ยฝืดนะครับ ลูบๆน้ำมันไม่เยอะนะครับลูบๆน้ำมันเครื่องนะครับ เป็นบุชนะครับสไลด์ได้ให้มันสไลด์สะดวกนะครับ ถ้าเยอะไปเดี๋ยวไปโดนสายพานนะครับลื่นนะครับ แบบนี้ประมาณนี้นะครับ นานมาแล้วน่าจะหลายปีแล้วนะครับไม่เคยถอดออกมาสวิตไม่มีใครถอดหรอกครับ นอกจากว่าพอจะมีพื้นฐานนะครับ แต่คลิปนี้จะทำให้ท่านกล้าที่จะถอดนะครับ เสร็จแล้วใส่ชามเหล็กนะครับชามเหล็กก็ต้องมี ยางรองตัวนี้นะครับ3ตัว กันกระแทกนะครับ อย่างนี้ ตัวนี้จะทำหน้าที่กันเม็ดคัดนะครับแล้วก็ผลักชามอลูมิเนียมให้มันวิ่งออกมา หนีบสายพานนะครับ เดี๋ยวก็ใส่เข้าไปด้านนี้นะครับ ไม่ใช่ด้านนี้นะครับใส่ด้านเหล็กเข้าไปนะครับไม่มีแหวนรองนะครับใส่ โอเคนะครับ ทีนี้ยามาฮ่าออกแบบมานะครับ แหวนตัวนี้ มีแหวนตัวหนึ่งนะครับ แหวนบางๆตัวนี้ต้องใส่นะครับสายพานขาดนะครับไม่ใส่ นี่นะครับ Mio แสดงให้เห็นถึงฟิกมากนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ใส่สายพานนะครับ ใส่สายพานอย่างนี้นะครับ ทีนี้ ชุดคลัตช์ชุด ด้านหลังไม่ต้องถอดก็ได้นะครับใช้ลมเป่านะครับมันมีผ้าคลัตช์3ก้อนนะครับเหมือนผ้าเบรกเหมือนคลัตช์แรงเบี่ยงในเครื่องยนต์นะครับแต่ตัวนี้เป็นคลัตช์แห้งนะครับ ไม่ต้องถอดก็ได้หล่อลื่นตรงนี้หน่อยนะครับด้วยน้ำมันเครื่องก็พอนะครับ ประกบอย่างนี้แล้วนะครับก็ อย่าลืมแหวนตัวนี้นะครับตัวเล็กสำหรับ Mio ค่าย Honda ไม่มีนะครับ ก็จะใส่ ชามตัวนอกนะครับอลูมิเนียมตัวนี้นะครับมีครีบอย่างนี้หมายความว่ามีพัดลมในตัวนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็จะต้องมีพื้นที่เฟืองพ้นออกมาน้อยอย่างนี้ก็คือ ให้ไปกดสายพานด้านหลังนะครับให้ดึงนะครับ ให้สายพานลงไปในร่องมากที่สุดนะครับ เพื่อจะได้มีพื้นที่ในการ ขยับให้เฟืองสปายตัวนี้โผล่มามันนะครับ มารับ แหวนบังคับ นะครับแหวนสปายนะครับก็จะอยู่อย่างนี้ ใส่ด้านไหนครับ ใส่ด้านไหนก็ได้นะครับแต่ให้ลงไปในร่องนะครับ5แฉกลงไปในแฉกนะครับ6แฉก นะครับ แล้วก็ลงไปแล้วไม่พอ ร่องสปายตัวไหนจะต้องเข้าไปในร่องสปายด้วยนะครับมีเฟือง ด้านในเห็นไหมครับด้านในนี้ต้องลงด้วยนะครับ นี่นะครับกดสายพานนะครับ อาจจะตอกหรือยังไงก็ได้นะครับเพื่อชนะแรงสปริงคลัตช์ชุดหลังนะครับ เราก็จะมีพื้นที่ให้เฟืองโผล่มากที่สุดเห็นไหมครับ ดันเข้าไปนะครับ เฟืองโผล่มากที่สุดเพื่อไปใส่เฟืองเกี่ยวคิกสตาร์ทนะครับให้ได้นะครับ ใส่ตัวนี้ให้สนิทก่อนนะครับ ดูสิครับเฟืองเกี่ยว คิกสตาร์ทตัวนี้นะครับมีร่องสปายเห็นไหมครับ ใส่เข้าไปในเฟืองนะครับ มีแหวนหนึ่งตัว แหวนนี้มันแหวนสปริงโค้งนะครับต้องใส่โค้งแบบนี้ออกนะครับ ใส่คว่ำหน้าเข้าไปไม่ถูกนะครับใส่โค้งแบบนี้นะครับ ปึ๊บ มีน็อตล็อกนะเบอร์17นะครับ ใช้มือขันก่อนนะครับ แล้วใช้เครื่องมือพิเศษนะครับขันให้แน่นก็คือน่าจะเป็นบล็อกลมเพราะว่า ไม่มีเครื่องมือจับนะครับจับข้อเหวี่ยง เราใช้บล็อกลมยิงเข้าไปเลยบล็อกไฟฟ้านะครับก็ได้นะครับ เอาให้แน่นเลยนะครับเอาให้แน่นมั่นใจเลยนะครับ ทีนี้ ก็ปล่อยนะครับ ปล่อยสายพานก็อยู่ในสภาพนี้นะครับ ทีนี้เราเปิดสตาร์ทมือเพื่อให้สายพานเข้าที่เข้าทางเม็ดคลัตช์ดีดตัวนะครับให้สายพานเข้าที่เข้าทางนะครับก่อนที่จะประกบฝา นะครับ ดูนะครับ เกิดการลื่นเห็นไหมครับทาจาระบี ชุดคลัตช์มีปัญหานะครับ ก็ลอง หาวิธีอาจจะสตาร์ทลมเป่าหรืออะไรก่อนนะครับ ครับเมื่อเกิดการฟรีแบบนี้เพราะเกิดจากการหล่อลื่นนะครับไม่ต้องถอดนะครับใช้ หัวเป่าลมนะครับเป่าตรงที่ เม็ดคลัตช์เลยนะครับ4 เม็ดนะครับเอามือหมุนหานะครับระวังอุบัติเหตุนะครับมีคน ลูกหลานมากดสตาร์ทนะครับปิดกุญแจถอดกุญแจให้เรียบร้อยนะครับ ก็เป่าไปนะครับเป่าไล่น้ำมันออกมันเยอะเกินมันลื่นนะครับเนื่องจากว่ากลไกสปริง นะครับไม่ดีดตัวไม่ดีดเม็ดคลัตช์นะครับ เป่าแบบนี้ ก็จะสามารถทำงานได้นะครับ โอเคนะครับตอนนี้สายพานตึงนะครับสายพานถึงแม้จะแตกลายงานะครับแต่ว่า ทำไงได้นะครับเจ้าของรถอาจจะ งบน้อยนะครับก็ปล่อยก่อนนะครับ ตอนนี้หล่อลื่นเรียบร้อยชุดภายในนะครับ ก็จะพร้อมที่จะประกบฝานะครับประเก็น ถ้าเปลี่ยนก็มีค่าใช้จ่ายอีกนะครับก็ ตรงไหนน้ำจะเข้าได้ก็ทากาวหน่อย นะครับสำหรับบ้านเรานะครับบ้านนอกเราตังไม่ค่อยมีนะครับเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีนะครับ ลักษณะฝาที่ต้องการหล่อลื่นก็ไม่ต้องถอดนะครับ หยอดน้ำมันนะครับ หล่อลื่น เห็นไหมครับเฟือง kick start จะต้องลื่นนะครับ หล่อลื่นตรงกลางนี่ครับเสาหลักนะครับ ไม่ต้องถอดฝาก็ได้นะครับเป่าทำความสะอาดเป่าฝุ่นออกนะครับ แล้วก็จะ kick start ได้นะครับ จุดหล่อลื่นนะครับลูกปืนประคองด้านหลังนะครับ อันนี้ด้านหลังอันนี้ด้านหน้าก็จะมีเฟือง kick start ติดอยู่นะครับหล่อลื่นนะครับ คันสตาร์ทต้องโยกขึ้นลงได้ ดีดตัวนะครับ อย่างนี้นะครับ โอเคผ่านประกบ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นไกด์นำเป็นแนวทางนะครับสำหรับเจ้าของรถว่ามันมีปัญหาอะไรนะครับก็รู้เขารู้เรานะครับ ในช่างบางท่านก็อาจจะ คิดมากคิดค่าแรงมากเกินไปนะครับไม่สบายใจสำหรับเจ้าของรถนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะอธิบายให้เห็นว่า จริงๆแล้วการหล่อลื่นชุดนี้จำเป็นนะครับแต่ค่าใช้จ่ายก็ไม่ควรจะเกินไปนักแต่ตอนนี้ค่าใช้จ่ายก็บวกเพิ่มเป็นค่าอะไหล่ที่เสียหาย ตรงนี้แล้วก็ชี้แจงว่าลูกปืนคลัตช์ มีปัญหา จะเปลี่ยนทีหลังก็ได้นะครับแต่ตอนนี้จำเป็นต้องเปลี่ยนก่อนไม่ต้องรอลูกค้านะครับแต่ต้องเก็บ part ไว้ให้ดูนะครับ ว่าเกิดความเสียหายอย่างนี้จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับการ service ชุดสายพานนะครับMio ซึ่งแตกฉานไปค่ายอื่นก็ไม่แตกต่างกันมากนักนะครับ ถอดออกมายังไงก็ใส่อย่างนั้นนะครับ ไม่พยายามดัดแปลงจนเกินไปนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ